เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ดอกเลยเนี่ย มันจะเป็นลูกไม่สวยเราก็จะไม่ได้ดอกแล้วเนี่ย
มันเสี่ยงกับสภาพอากาศว่าอย่างนั้น
ใช่ เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้หมดเลย
คิดดูว่าป่าหนึ่งอะปุ๋ยก็แพง แล้วก็ยาขวดหนึ่งเป็นพันๆเนี่ยลูกแล้วคิดดูแล้วตลาดไม่รองรับป้าจะเอาที่ไหนไปกินไปใช้กันใช้หนี้ใช้สินเขา
อืม
ทองกันแล้วลูกเนี่ยไม่ได้เงินได้ทองกันแล้วทำกันเนี่ยก็แค่กินกันไปวันวันแค่นั้นเอง
ผลผลิตจะออกมาสวยแค่ไหนก็
นั่นแหละให้สวยแค่ไหนก็ไม่มีราคาลูกก็ได้แค่กิน
เพราะ ตลาดไม่มีราคา
จ้า
เกษตรกรผู้ที่หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการทำนา เริ่มได้รับผลกระทบและประสบปัญหาผลผลิตออกสู่ท้องตลาดพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบราคาที่ตกต่ำ ตลาดมีความต้องการน้อย บางรายจึงต้องยอมทิ้งผลผลิต แบกรับภาระหนี้สิน เครียดเจอผลกระทบแล้งจนไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จึงวอนผู้เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ตอนเนี้ย
โอ้เดือดร้อนมากตลาดไม่มีรองรับเลยลูกไม่เคยรองรับเลยก็คิดว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเขาตั้งเยอะตั้งแยะลูกเอ้ยแล้วก็คิดดูที่เนี่ยเจ้าที่ไหนไปใช้หนี้ใช้สินเขาตลาดไม่รองรับมาลูก
อืม ค่ะ
ก็คิดดูเนี่ยถุงอย่างเงี้ยลูกเนี่ยห้าบาทเนี่ยร้อยดอกห้าบาทเนี่ยลูกแล้วจะเอาที่ไหนเนี่ยถุงก็โลละเก้าสิบเนี่ยลูกเนี่ยถุงเนี่ยนะเก้า
อืม
ชาวนาพื้นที่ตำบลบางเคียน
สิบนะลูก
อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ต่างพากันหันมาปลูกพืชระยะสั้นใช้น้ำน้อยแทนการทำนา หวังที่จะผ่านวิกฤตแล้งไปให้ได้ จึงพากันหันมาผลิตปลูกพืชใช้น้ำน้อยจำพวกดอกดาวเรือง โดยใช้ระยะเวลาในการเพาะปลูก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน ก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ขณะนี้ผลิตผลมีจำนวนมาก ส่งผลให้ไม่สามารถขายส่งตลาดได้ พ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อดอกดาวเรือง ให้ราคาตามขนาดของดอก ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก คัดขายในราคาร้อยละยี่สิบบาท สิบบาท และ ห้าบาทตามลำดับ
ถุงละห้าบาทมีสิบบาทมี ยี่สิบบาทมี
เนี่ยลองดูลูกเอ้ย
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
ชาวนาเลยหันมาทำผักทำอะไรก็ขายไม่ได้ โลละห้าบาทสิบบาท ทำนาไม่ได้ก็เอานามาใส่พืชพวกนี้
ก็หัน
น้ำน้อย
ปลูกดาวเรือง
ใช่ น้ำน้อย แล้วถ้าเกิดเราทำนาน้ำก็ไม่มีคือไปทำทีแรกเนี่ยมันแห้งลงไปแล้ว แล้วคราวนี้ราคาไม่มีเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินแล้ว
อืม
ตลาดดอกไม้เขาว่าปิดปิดเปิดเปิดเราก็อยากจะให้ตลาดดอกไม้อะไปคล่องๆเราก็จะได้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวไงต่ำที่สุด
ต่ำนี่ยังไงบ้างคะพี่ราคา
ก็ร้อยละ ดาวใหญ่เลยต้องร้อยละยี่สิบดาวเล็กลงมาก็สิบบาทห้าบาท แต่ที่ทำมาทุกปีเคยทำมาร้อยละห้าสิบสี่สิบ แต่ทุกปีปีนี้ไม่ไม่ได้ราคาเลย
บางส่วนต้องทิ้งเลย
ต้องทิ้งเลย บางที่ต้องทิ้งเลย
โน่นโน่นทิ้งไว้บนโน่นกอง
มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่แม่ค้าขายแม่ค้าที่มารับเราเขาไปขายไม่ได้ เขาก็เลิกสั่งแล้วหยุดตัดพอหยุดตัดเป็นอาทิตย์ของเราก็เสีย มันไม่มีราคาแล้ว เพราะว่าเราต้องทิ้งหมดเลยของอะ ถ้าปกติเราเราจะไม่เคยทิ้งสักดอกเดียว ทุกปีไม่เคยทิ้งสักดอกเดียว
ปีนี้ถือว่าสุดๆแล้ว
สุดๆแล้ว
แล้วตอนนี้นี่เครียดไหมไม่มีเงินมาใช้หนี้ใช้สิน
เครียดธกสก็ทวง ไม่มีต้นก็ต้องส่งดอก เพราะว่าใช้จ่ายในครอบครัวแต่ละวันเราต้องมีเงินถึงวันละร้อยถึงสองร้อยบาท ทุกวันนี้เราก็หากันไม่ค่อยได้ ทำอะไรเราก็ทำคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องจ้างเขาเข้ามาทำ
คือแล้งปีนี้แสดงว่ากระทบสุดๆเลย
ใช่ ขนาดอยู่ติดคลองยังทำอะไรไม่ได้เลย ปลาก็หาไม่ได้ หาปลามากินกันในครอบครัวอะไรกันนี้ก็ไม่ได้ มันไม่มี น้ำมันแห้งลงไปแล้วเนี่ย
อืม
อย่างนี้ใช้ได้ อย่างนี้เขาก็จะตีเป็นให้เราห้าบาทอีก อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เสียเนี่ย อย่างเงี้ยคือเราต้องทิ้งอย่างเดียว
อืม
ตามพี่ตามน้องเนี่ย
จ้างแล้วไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ยอ
อืม
นี่ก็เอามาทำพี่ทำน้องมาช่วยกัน
ยู่เนี่ยตามพี่ตามน้องช่วยกันเนี่ย
ถ้าจ้างอย่างแต่ก่อนนะจะไม่เหลืออะไรเลย